สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีพฤษภทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถามบอกว่ามีสิ่งอะไรมาฝากชาวราศีพฤษภเปิดหัวมาเลยนะครับก็คงเน้นไปในด้านของสุขภาพของชาวราศีพฤษภใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ใครที่มีปัญหาด้านสุขภาพอยู่ก็ควรจะต้องระมัดระวังและดูแลตัวเองเอาไว้ให้เยอะๆนะครับใครหลายๆคนที่มีโรคประจำตัวที่เบียดเบียนอยู่แล้วของชาวราศีพฤษภมีโอกาสไหมที่จะพบแพทย์พบหมอที่มีความเชี่ยวชาญก็ต้องบอกว่ามีโอกาสมากพอสมควรแต่อย่างไรเสียการเจ็บป่วยของชาวราศีพฤษภนั้นก็ต้องพึงระมัดระวัง ไปมองในตรงส่วนของเรื่องเงินเรื่องทองนะครับสำหรับชาวราศีพฤษภก็ต้องบอกว่าดาวการเงินของชาวราศีพฤษภไม่ได้มีกำลังอะไรเลยฉะนั้นการที่จะวางแผนจัดการในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีพฤษภก็ควรจะต้องมีความรอบคอบโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือนนะครับการทิศทางของการจับจ่ายใช้สอยของชาวราศีพฤษภนั้นมีโอกาสที่จะรุนแรงและก็มีความวุ่นวายกับดวงชะตาโดยเฉพาะรายจ่ายที่มาจากเพศตรงข้ามนะฮะเน้นคำว่าเพศตรงข้ามบางคนอาจจะหมดเปลืองกับคู่ครองบางคนอาจจะต้องเป็นป๋านะฮะเปกับสาวๆก็เป็นไปได้ฉะนั้นนะครับชาวราศีพฤษภหลายๆคนนะครับที่วางแผนการเงินไม่ดีในช่วงปลายเดือนอาจจะสะดุดติดขัดหัวทิ่มหัวตำกันไปเลยก็ว่ากันได้พอมองไปในเรื่องของการงานนะครับชาวราศีพฤษภมี question mark เกิดขึ้นในจิตใจแต่อย่างไรเสียนะครับดวงดาวนั้นก็ยังเป็นคุณแก่ดวงชะตาหลายๆคนมีโอกาสนะครับในการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของหน้าที่การงานที่ไปในทิศทางที่ดีขึ้นฉะนั้นเป็นผลดีกับดวงชะตาใช่หรือไม่ก็อาจจะเป็นผลดีกับดวงชะตากับชาวราศีพฤษภที่มีดวงดาวเข้ามารับนะฮะเน้นนะฮะสำหรับคนที่มีดวงดาวเข้ามารับเท่านั้นฉะนั้นนะครับหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจว่านะครับในเรื่องการงานจะทำอย่างไรควรจะต้องอยู่ในความรอบคอบ และมีสติให้มากๆใครที่มีงานอยู่แล้วก็กอดงานให้แน่นๆใครที่มีโอกาสปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานหรือตำแหน่งหน้าที่การงานที่เจริญเติบโตขึ้นไปสอก็ยินดีด้วยกับหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภ และที่สำคัญนะครับการส่องแสงของดาวศุภเคราะห์นั้นจะเป็นคุณกับดวงชะตาในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีพฤษภหลายๆคนกำลังมองหาตัวช่วยนะครับผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นความรู้ความสามารถและให้การช่วยเหลือและสนับสนุน พอมองไปในเรื่องของความรักความใคร่นะครับกีนี้เกริ่นไปแล้วนะครับว่า ชาวราศีพฤษภมีโอกาสหมดเปลืองกับในเรื่องของคู่ครองหรือเพศตรงข้ามค่อนข้างมากจำเป็นไหมจะต้องหมดกับแฟนจำเป็นไหมจะต้องหมดกับคู่ครองไม่ได้จำเป็นเสมอไปนะครับฉะนั้นนะครับการหมดเปลืองของชาวราศีพฤษภก็อาจจะเกิดขึ้นด้วยตัวของท่านเองด้วยนะฮะฉะนั้นการใช้จ่ายเงินใดๆของชาวราศีพฤษภนะครับก็อาจจะมีผลกระทบกับในเรื่องของชีวิตรักชีวิตคู่และถามบอกว่า ในเรื่องของความรักความใคร่นะครับของชาวราศีพฤษภใน ในช่วงต้นเดือนเมษายนยังต้องพึงระมัดระวัง จุดกระทบกระทั่งของดวงดาวอยู่มากพอสมควรหลายๆคนนะฮะจะอาจมีเรื่องให้ถกให้เถียงกันในเรื่องของทรัพย์สินหรือสมบัติกันไปเลยฉะนั้นนะครับชาวราศีพฤษภนะครับก็ควรจะต้องควบคุมอารมณ์และคำพูดของตัวเองเอาไว้ให้มากไม่นั้นนะครับในเรื่องของความรักความใคร่อาจจะมีกลิ่นไอของการกระทบกระทั่งกันได้พอสมควรพอมองไปในเรื่องของโชคลาภนะครับก็คงขอฝากเตือนว่าชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของโชคลาภก็คงอาจจะเล่นแบบขำๆกันไปก่อนนะครับในช่วงนี้ฉะนั้นในเดือนเมษายนก็อาจจะมีความโชคดีในระดับหนึ่งขอให้โชคดี